เอ๊ะเสียงรถแมคโครถึงเงียบ อาจารย์โอ๋ไปไหนอะ ไม่ได้วิ่งอะเหรอ อี ครับกับสวัสดีครับผมกับสวัสดี เอฟ ซี ชาว ยูทูบ ทุกท่านครับ อยู่กับผมเอกดำซิ่งครับ อยู่พระเจ้าวันไทยครับผม เอ๊ะทำไม อาจารย์โอดับเครื่อง ทำไมอ่ะ ทำไมดับเครื่องอ่ะ อยู่กับ เอส เค ศูนย์สี่ห้า ใครอยู่รถไหม แอบแอบแอบ แอบแอบ แอบ เอ้า อาจารย์โอไปไหน โอ้ อาจารย์โอหายครับ อาจารย์โอหายไปไหน เฮ้เขาได้วิ่งงานบ่หน่อยนี่เนาะ อยู่กับทีมงานโทนหนึ่งครับผม มาถึงอาจารย์โอหายไม่รู้ไปไหนครับ อือ โอ้อาจารย์โอนี่ก็ลอกมาได้เยอะนะครับไม่รู้ว่าวันนี้เขาวิ่งงานหรือเปล่าในเนี้ย อู้แก้วโอ้โหฝีมืออาจารย์โอครับเป็นไงทุกคนแก้วไหม แต่ประเด็นว่าอาจารย์โอหายครับ เอ๊ะไปไหนย่อนี่เนาะ อู้ มาแล้วน้องนนท์ เอ๊ะนึกว่าไม่ได้วิ่งงานครับมาแล้วไม่เจออาจารย์โอนะ มาแล้วเจ้าม้าขาว หรือว่าน้องนนท์ครับ สงสัยว่าได้วิ่งอยู่คันเดียวแน่เลยเนี่ยดูทรงเนี่ย ใช่ไหม ทุกคน อู้มวยตะลุมเลยครับมาครับ <laughs> ฝุ่นเยอะมากพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ไปทำปั๊มมาใหม่นี่เสียงดุดันเลยนะเจ้าม้าขาว สงสัยว่าวันนี้ม้าขาวได้วิ่งอยู่คันเดียวครับ หน้ารถร่วมไม่รู้ไปไหนนะพี่น้องนะ มาถึงก็ไม่เจออาจารย์โอน้องนนท์ขับเองหรือเปล่านี่ รถแมคโคร นี่ครับเจ้าม้าขาว อู้ดูเสียงดุดันมากเอ้า ฮึ <laughs> จังได อ้าวเรียบร้อยครับ เจ้าม้าขาว วิ่งงานอยู่คันเดียวครับ แต่อาจารย์โอหายไม่รู้ไปไหน จังใด โอ้ขับเองได้ป่ะ โอ้อาจารย์โอไปไหน
ไปเอาแมคโครคันใหญ่ครับ
ป้าน้องนนท์โอ้เอามาดูน้องนนท์ขับ เจ้าแมคโครกันมั่ง จะเป็นยังไงพี่น้อง โอ้น้องนนท์ขับเองเลยครับ นี่มาดูน้องนนท์ขับรถแมคโครกันมั่ง ฮึ ฮึ โอ้โหวันนี้อยู่คนเดียว <laughs> เป็นไร อย่าบอกนะวันนี้อยู่คนเดียวน้องนนท์
อยู่กับพี่เล็กครับ
อ๋อพี่เล็กอยู่นู่นนะ
แมคโครมันสตาร์ทไม่ได้
โอ้แมคโครสตาร์ทไม่ได้ เป็นไร
สวยแล้ว
สวยแล้ว
ทำไม่ได้เลย
อ๋ออาจารย์
แล้วมันก็ขึ้นบันไดมันไม่อันนี้น่ะ
เหมือนใดไม่ทำงาน
มันไม่อันเนี้ย
มันอ๋อมันไม่ถีบ
ใช่
อันนี้ไปเทอยู่ไหน
ที่ในหมู่บ้านนี้ครับ
อ๋อที่เสียตินไล่สดไปอยู่นู้นนะนะ นี่ครับ รถแมคโครสตาร์ทไม่ติด โทรถามก่อน <laughs> นี่ครับอาจารย์โอไม่อยู่ครับน้องนนท์ก็เลยมาขับรถแมคโครแทนครับขับรถแมคโครด้วยขับรถดัมด้วย เดี๋ยวเขาก็จะโทรถามก่อนรถแมคโครสตาร์ทไม่ติด มาดูครับ โทรถามแล้วเรียบร้อย ต้องบิดเทเลนี้เทเลนี้แต่ นี่ติดแล้ว <laughs> ติดแล้วครับเอามาดูน้องนนท์ขับรถแมคโครกันบ้างทุกคน นี่ครับ เอาอาจารย์โอมาอยู่ก็น้องนนท์ตักใส่เองวิ่งเอง โอ้สุดยอดไหมล่ะ เราต้องหลบไกลๆนะพี่น้องนะ นี่ครับ มาดูฝีมือน้องนนท์กันหน่อย ขับแทนอาจารย์โอครับโอ้มันทำไมกระโดดกระเดกกระโดดกระเดกอย่างงี้ล่ะ นี่ นี่ครับ นี่ ลองตีนลองตีน มาดูน้องนนท์ขับรถแมคโครกันบ้างครับผมนานๆจะได้เห็นนะพี่น้องนะ นี่เป็นจังได อาจารย์โอไม่อยู่หรอน้องนนท์สโลเองเลย <laughs> นี่ครับ อาจารย์โอนี่น้องนนท์บอกว่าไปเอารถแมคโครครับผมสงสัยว่าไปเอาเจ้าพายุนะ ดื้อจังได เราเดินเปลี่ยนมุมดูไปเรื่อยๆครับมาดูน้องนนท์ขับรถครับ สองขวด สองตำแหน่ง เอ๊ะเรารถร่วมหายไปไหนอ่ะ ตึม เรามาดูมุมนี้ครับ เป็นไงเป็นไง อ่ะมันดูนั่งดูตรงนี้แล้วครับดูน้องนนท์ขับรถไมคโครครับ นี่ขับช่วงเวลารออาจารย์โอนะครับผม นี่เป็นไงล่ะ สุดสุดดูดูดู ไม่ปิดประตูด้วย นี่ครับ ร้อนร้อน เอาร้อนเหรอ <laughs> น้องนนท์นี่ขยันครับ ขับเองครับก็ขับรถแมคโครด้วยขับรถอ่าดัมด้วยครับ เจ้าม้าขาว แทนอาจารย์โอครับอาจารย์โอไม่อยู่ครับนี่เราก็นึกว่ามาถึงในเอ้ยอาจารย์โอหายไปไหน มาถึงอ้าวน้องนนท์ขับเอง นี่ตักเต็มอุ้ม เบิ่ม พอยังพอยัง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  นี่ น้องนนท์สโลเองเลย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่สูงเกินเกียร์ลง นี่ เกียร์ลงเกียร์ไปข้างหน้าปึ้มเยอะไหมตอนเนี้ย <laughs> พอพอยังโอ้พอแล้ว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  เต็มแล้วครับเต็มแล้ว นี่ เออ อ่ะ เอา <laughs> อืมเสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ